วัดตระพังทองหลางมีความสำคัญทางด้านของสถาปัตยกรรมและประติมากรรมสมัยสุโขทัย มณฑปขนาดกลางมีสัดส่วนงดงามใช้เป็นประธานวัด ด้านหน้ามณฑปมีฐานวิหารเสาศิลาแลง อาคารมณฑปก่อด้วยอิฐเป็นผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่เต็มพื้นที่ ด้านทิศตะวันออกเป็นซุ้มประตู ส่วนอีก3ด้านประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น ตอนพระพุทธเจ้าทรงกำราบช้างนาราคีรี ตอนพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์ภายหลังเสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดา ตอนประธานเทศนากษัตริย์ศากยวงศ์นับเป็นศิลปกรรมชิ้นเอกแสดงลักษณะศิลปะสุโขทัยที่เจริญสูงสุด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย